อ้าวต่อมา มาดูการหาพจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิต อีกรอบหนึ่งลำดับเลขคณิตลักษณะเป็นไงนะลูกลำดับเลขคณิตเป็นไงนะผลต่างเท่ากันเอาง่ายๆแบบบ้านๆเนี่ยที่สรุปไปเมื่อกี้น่ะมันเป็นยังไงนะเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ลดลงทีละเท่าเท่ากันโอเคนะครับถ้าเอาตามหลักการจริงก็คือลำดับที่มีผลต่างระหว่างพจน์หน้าและพจน์หลังที่อยู่ติดกันมีค่าเท่ากันตลอดอันนั้นยากนะฟังแล้วมันขัดหูยังไงก็ไม่รู้นะครับก็เอาแบบง่ายๆเนี่ยลำดับเลขคณิตคือลำดับที่ลักษณะเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าเท่ากันโอเคนะครับสรุปแล้วลักษณะทั่วไปนะลำดับเลขคณิตเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากันหรือไม่ก็ลดลงทีละเท่าเท่ากันนะครับหัวใจสำคัญของมันครับตัวที่จะบ่งบอกถึงการเป็นลำดับเลขคณิตนี่ก็คือผลต่างร่วมหรือว่าค่า d นั่นแหละนะครับซึ่งค่า d ที่เราหาออกมาอย่างที่บอกลำดับมีสองลักษณะนะเลขคณิตเมื่อกี้ไม่เพิ่มก็ก็ลดนะครับจะเพิ่มหรือลดอยู่ที่ค่า d นะครับถ้าค่า d เป็นบวกถ้ารู้มานะว่าค่า d เป็นบวกนั่นหมายความว่าลำดับนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคนะครับแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรนะนะครับถ้า d เป็นห้ามันก็เพิ่มทีละห้ามันเป็นบวกนะมันก็เพิ่มทีละห้าถ้า d เป็นลบสี่มันก็ลดลงทีละทีละสี่โอเคนะครับทีละสี่คือลบกับบวกบ่งบอกให้รู้ว่ามันเพิ่มหรือมันลดนะครับโอเคนะคร่าวๆถ้ามันเป็นลบก็แสดงว่าลดลงเรื่อยๆโอเคนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างครับเอาแบบง่ายๆเลยนะก่อนที่ครูจะไปอธิบายแบบเป็นทางการจงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง คืออะไรพจน์พจน์ที่หนึ่งเท่ากับสองและ d เท่ากับสี่หลังจากที่รู้ค่าในโจทย์เนี่ย เอ หนึ่ง หรือว่าพจน์แรกเป็นเลขสองนะครับ d เป็นสี่ d เป็นสี่ d คือผลต่างร่วมเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นหมายความว่าลำดับนี้จะมีลักษณะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละทีละสี่ตัวแรกเป็นเท่าไหร่ตัวต่อไปจะเป็นทำไมต้องเป็นหกเพราะมันเพิ่มทีละสี่ใช่ไหมครับจากสองเพิ่มมาสี่ก็เป็นหกตัวที่สองเป็นหกนะตัวที่สามเป็นสิบตัวที่สี่สิบสี่กี่ตัวแล้วนี่สี่ตัวแล้วครบหรือยังครบแล้วตอบได้แล้วใช่ไหมครับโอเคนะอ่ะทีนี้มาหาแบบเป็นทางการครับ เอ หนึ่ง เอาไว้แสดงวิธีทำในแบบฝึกหัดนะ เอ หนึ่ง เท่าไหร่นะ เท่ากับสองต้องไปคำนวณไหม ไม่ต้องเพราะเขาให้มาอยู่แล้วโอเคนะครับ เอ สอง ทีนี้ เอ สอง เอ สอง ก็จะเกิดจาก เอ หนึ่ง นะครับจะเกิดจาก เอ หนึ่ง บวกด้วย สี่ เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็นสองก็สองบวกสี่ก็เป็น หกนะครับต่อมา เอ สาม เอ สาม ก็จะเกิดจาก เอ สอง ก็คือพจน์ก่อนหน้ามันนะ บวกด้วย สี่โอเคนะครับ เอ สอง เป็นเท่าไหร่ รู้ได้ไง ก็หามาเมื่อกี้ ใช่ไหมเออหาไว้ตรงเนี้ยเป็นหกนะครับหกบวกสี่ได้เท่าไหร่ ได้สิบโอเคนะครับต่อไป เอ สี่ ก็จะเกิดจาก เอ สาม ก็คือพจน์ก่อนหน้าพจน์ที่สามนะพจน์ที่สามบวก สี่ บวกได้เท่าไหร่ครับ บวกได้สิบสี่ สิบมาจากไหน เออหาไว้แล้วก่อนหน้าใช่ไหมเออนะครับดังนั้นสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตชุดนี้คืออะไรครับ สิบ สอง หก สิบ สิบสี่นะครับเรียบร้อยโอเค เข้าใจไหมนี่ เข้าใจนะ ต่อไป จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับลบสามและ d เท่ากับสาม จากโจทย์ ค่า d เป็น สาม ค่า d เป็นสามเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกเป็นบวกหมายความว่าลำดับนี้จะเป็นยังไง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละ ทีละสามนะโอเคครับเพิ่มขึ้นทีละสามถ้ายังไม่แสดงวิธีทำต่อตัวแรกเป็นเท่าไหร่ ลบสามตัวต่อมาก็จะเป็นเป็นศูนย์เพราะมันเพิ่มขึ้นนะลูกเพิ่มสามเป็นศูนย์ตัวต่อมา ตัวต่อมาหกเรียบร้อยครบสี่พจน์แล้วนะครับ อ่ะหาแบบทางการ เอ หนึ่ง เท่าไหร่ เอ หนึ่ง ลบสามรู้เพราะโจทย์ให้มานะครับไม่ได้คำนวณต่อไปพจน์ที่สองก็จะเกิดจากพจน์ที่หนึ่งบวก บวกสามเพราะมันเพิ่มทีละสามอย่างที่บอกนะครับ เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ ลบสามก็ลบสามบวกสามก็เป็น ศูนย์นะครับ ต่อไปพจน์ที่สาม พจน์ที่สามก็จะเกิดจาก เอ สอง ซึ่งคือพจน์ก่อนหน้ามันน่ะบวกด้วยสามใช่ไหมนะครับ เอ สอง เป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้ สาม โอเคนะครับพจน์ที่สี่ก็จะเกิดจาก เอ สาม บวกด้วยสามนะครับ เอ สาม เป็นเท่าไหร่ เป็นสามหาไว้แล้วนะครับ สามบวกสามก็เป็น หกนะครับครบหรือยังสี่พจน์ ครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสี่พจน์แรก ก็คือครับ ลบสาม ศูนย์ สาม หกจบนะครับโอเค ต่อมา จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับห้าและ d เท่ากับลบสอง ค่า d ครับ เท่ากับลบสองเป็นลบหรือเป็นบวก เป็นลบลบบ่งบอกให้เรารู้ว่าลำดับนี้จะ ลดลง ลดลงทีละ ทีละสองนะครับโอเคนะลดลงทีละสอง พจน์แรกเป็นเท่าไหร่ ผลแรกเป็นห้า ลดลงทีละสองตัวแรกเป็นห้าตัวต่อไปเลขอะไร สามตัวต่อไป หนึ่งตัวต่อไป ลบหนึ่งตัวต่อไป ลบสามเฮ้ยมันเกินสี่ตัวยัง เกินแล้วเนาะโอเคหาได้นะครับโอเค อาหาแบบเป็นทางการครับ เอ สอง ก็จะเกิดจาก เอ หนึ่ง บวกเอ้ยโทษที มันลดลงนี่ใช่ไหมลดลงมันต้องลบถูกไหม นะครับ เอ หนึ่ง ลบ ลบสองเนาะนะครับ เอ หนึ่ง คือห้า ห้าลบสองก็เป็น สามนะครับ อ้าวต่อไป เอ สาม ก็จะเกิดจาก เอ สอง ลบอีกเหมือนกันแหละเพราะมันลดอะ ลบเท่าไหร่ ลบสองนะครับเอ่อ เอ สอง เป็น สาม สามลบด้วยสองเป็น หนึ่งนะครับต่อไป เอ สี่ เอ สี่ ก็จะเกิดจาก เอ สาม ลบด้วย สองเพราะมันลดใช่ไหมพอลดมันต้องลบอ่ะนะโอเคนะ ลบสอง เอ สาม เป็น หนึ่ง หนึ่งลบสองได้ ลบหนึ่งครบสี่พจน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสี่พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือ ห้า สาม หนึ่ง ลบหนึ่งนะครับเป็นคำตอบเรียบร้อยแล้ว ต่อไป จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับลบสามและ d เท่ากับลบสี่ อ้าวค่า d เขาให้มาครับ เป็นลบสี่หมายความว่า ลดลงทีละสี่โอเค พจน์แรกเป็น ลบสามพจน์ต่อไปจะเป็นเท่าไหร่ลดลงนะ เอาเลยเว้ยยากตรงนี้แหละ ลบสามถ้าลดลง ติดลบเพิ่มขึ้นเนาะ งงใช่ไหม มันยากกรณีแบบนี้แหละถ้าไม่ทำแบบเป็นทางการเนาะนึกไม่ออก อ่ะทำเป็นทางการเลย พจน์ที่สองก็จะเกิดจากพจน์ที่หนึ่ง ลดลง ลบ ลบสี่โอเคนะครับ ก็จะเกิดจาก เอ หนึ่ง ลบสี่ เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ลูก ลบสามก็เป็นลบสามลบสี่ ลบสามลบสี่ได้เท่าไหร่ เว้ยโมเมนเดอร์ ลบสามลบสี่ ลบเจ็ดนะไม่ใช่ลบหนึ่งเลยนะครับ ได้ลบเจ็ด อ้าวน่าจะเริ่มมองออกกันเนาะลบสามมันเป็นลบเจ็ดลดอีกสี่ ลบสิบเอ็ดอ้าวมองออกแล้วทีนี้ ตัวต่อไป ลบสิบห้าเสร็จนะ ไหนๆก็ทางการแล้วก็ทางการต่อนะครับ เอ สาม ก็จะเกิดอะไร A เกิดจาก เอ สอง ลบด้วยสี่เหมือนกันนะครับ เอ สอง เป็น ลบเจ็ดก็เป็นลบเจ็ดลบด้วยสี่ก็จะได้ ลบสิบเอ็ดนะครับต่อไปพจน์ที่สี่ เอ สาม ลบด้วยสี่ เอ สาม เป็น ลบสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มาลบด้วยสี่ก็จะได้เท่ากับ ลบสิบห้าเพราะฉะนั้นสี่พจน์แรกได้ออกมาแล้วก็คือ ลบสามลบเจ็ด ลบสิบเอ็ด ลบสิบห้านะครับโอเคเรียบร้อย หาสี่พจน์ถัดไปคราวนี้ จริงๆง่ายเลยนะ มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยลำดับเลขคณิตมันก็ต้องเพิ่มทีละเท่าๆกัน สังเกต เพิ่มทีละเท่าไหร่ เพิ่มทีละสี่หาตัวต่อไปได้ไหม ตัวต่อไป ยี่สิบสองตัวต่อไป ยี่สิบหกตัวต่อไป สามสิบตัวต่อไป ครบหรือยังสี่พจน์ถัดไปครบแล้วจบใช่ไหม อ้าวแต่หาอย่างเป็นทางการครับ เผื่อกรณีเจอตัวเลขที่ยากๆมองไม่ออก ลำดับเลขคณิตหัวใจสำคัญคือค่า d นะครับ d ผลต่างร่วมคือตัวเลขที่บอกให้เรารู้ว่ามันเพิ่มหรือมันลดทีละเท่าไหร่ สังเกตคร่าวๆ เพิ่มเพิ่มทีละ เพิ่มทีละสี่แสดงว่า d เป็น d เป็นสี่โอเคนะครับหรือถ้าจะหาตามนิยามของมันก็คือให้เอา พจน์หน้ากับพจน์หลังลบกันแต่เอาใครตั้ง พจน์หลังตั้งลบด้วย พจน์หน้านะครับเลือกเอาคู่ไหนที่ สบายใจก็แล้วกันนะครับ ครูเอาสิบลบด้วยหกก็ได้ สี่บางคนเอาสิบสี่ลบด้วยสิบก็ไม่ผิดนะครับแต่มันต้องเป็นสองพจน์ที่อยู่ติดกันนะ พอลบด้วยสี่ปั๊บลำดับเพิ่มขึ้นทีละสี่ สี่พจน์ถัดไปก็คือตั้งแต่พจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่ พจน์ที่ห้านะครับ เอ สี่ เท่ากับสิบแปดใช่ไหม หา เอ ห้า เอ ห้า ก็จะเกิดจาก เอ สี่ บวกสี่ใช่ไหมครับเพราะมันเพิ่มทีละสี่เนี่ย เอ สี่ เป็นเท่าไหร่ สิบแปด สิบแปดบวกสี่ก็ได้ ยี่สิบสองนะครับต่อไป พจน์ที่หกก็จะเกิดจาก เอ ห้า บวกสี่เพราะเพิ่มทีละสี่นี่ก็เลยบวกสี่นะครับ เอ ห้า เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกด้วยสี่ก็ได้ ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปพจน์ที่เจ็ดพจน์ที่เจ็ดก็จะเกิดจากพจน์ที่หก บวกด้วยสี่นี่แหละสำหรับข้อนี้นะครับ เอ หก เป็น ยี่สิบหกมาบวกด้วยสี่ก็จะได้ สามสิบนะครับแล้วก็พจน์ที่แปด ก็จะเกิดจากพจน์ที่เจ็ดบวกด้วยสี่เหมือนกัน พจน์ที่เจ็ดเป็น สามสิบก็มาบวกสี่ก็ได้ สามสิบสี่ดังนั้นสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตชุดนี้ก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก สามสิบและก็สามสิบสี่นะครับเรียบร้อย ใกล้จบแล้วล่ะใกล้จบแล้ว จงเขียนสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตสี่ สอง ศูนย์ ลบสองไปเรื่อยๆ ลำดับนี้เป็นยังไง ลดลงทีละ ถัดจากลบสองจะเป็นอะไร ลบสี่ได้มาหนึ่งตัวแล้ว ลบหก ลบแปด ลบสิบครบยัง ก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันนะครับอ่ะมาดูวิธีทำเพื่อเอาไปทำในแบบฝึกหัดดูให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ค่า d หัวใจสำคัญนะครับของลำดับเลขคณิตต้องรู้ให้ได้ว่า d เป็นเท่าไหร่ d เป็นเท่าไหร่ ลดหรือเพิ่ม แสดงว่า d ต้องเป็น ลบนะครับ d ต้องเป็นลบ ลบ เท่าไหร่ ลบสองนะครับหรือ ถ้ามองไม่ออกก็ต้องเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้านะครับเลือกเอาคู่ไหนก็ได้เอาที่สบายใจนะครับ ครูเลือกเอาคู่แรกนะสองลบด้วยสี่ก็ได้เท่าไหร่ ได้ลบสองเหมือนกันนะครับ ทีนี้หาสี่พจน์ถัดไปก็เริ่มตั้งแต่พจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่ห้านะครับเรารู้พจน์ที่สี่นะ พจน์ที่สี่เป็น ลบสองพจน์ที่ห้าก็จะเกิดจากพจน์ที่สี่ พจน์ที่สี่ ลบ สองนะครับโอเคนะเพราะมันลดทีละสองอย่างที่บอกไงนะครับ โอเค เอ สี่ ลบด้วยสอง เอ สี่ เป็นเท่าไหร่ ลบสองลบสองลบสองก็ได้ ลบสี่นะครับต่อไปพจน์ที่หก พจน์ที่ห้าลบด้วยสองเช่นเดียวกันพจน์ที่ห้าเป็น ลบสี่ลบสี่ก็มาลบกับสองก็ได้ ลบหกนะครับต่อไป พจน์ที่เจ็ด ก็จะเกิดจากพจน์ที่หก ลบด้วยสองอีกเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็พจน์ที่หกเป็น ลบหกลบหกมาลบกับสองก็ได้ ลบแปดนะครับต่อไปพจน์ที่แปดก็จะเกิดจาก พจน์ที่เจ็ดลบด้วยสองเหมือนกันนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ เอ่อพจน์ที่เจ็ดเป็น ลบแปดลบแปดลบด้วยสองก็ได้ ครบหรือยังสี่พจน์ถัดไป ครบแล้วเพราะฉะนั้นสี่พจน์ถัดไปของลำดับนี้ก็คือ ลบสี่ลบหกลบแปดลบสิบเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะจบเนื้อหาในวันนี้นะครับ ทำแบบฝึกหัดต่อเลย